สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย วันนี้ผมมาทำมาหากิ๋น มาตัดหญ้ากับลูกกับเมียเด้อ มาตัดหญ้าสวนลำไยครับ มันก็เหนื่อยสักหน้อยเนาะ ชีวิตคนเฮา แต่ว่าเหนื่อยก็มีความสุขครับ ดีกว่าอยู่ในกรุงเทพฯ เนาะ ทำมาหากิ๋นลำบาก เงินทองวันละ 400-500 600 ก็บ่ปอกิ๋นครับ ปอกิ๋นแต่บ่เหลือเก็บแล้วครับ ตี้ปู๊นน่ะ อันนี้บ่มีตังค์เลยนะ 10 20 ก็อยู่ได้เป๋นวันครับ ผักไม้ไต้หญ้ามีหมด มีกู้อย่าง น้ำพริกก้อนเดียวก็กิ๋นแล้วเข้าลำแล้วล่ะครับ พี่น้องเอ้ย วันนี้มาตัดหญ้าตัดหยังอยู่ไฮ่อยู่สวนนี่แหละครับ บ่ได้ไปไหนแล้วครับ นี่คือสวนลำไยนะครับ ของผมเอง ของผม ของแฟนผมครับ คือว่าเป๋นผัวเป๋นเมียกั๋นแล้วก็เลยจ้วยกั๋นทำมาหากิ๋นเนาะ ครับผม มีอะไรก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้องครับ ผมเองอะ เป๋นคลิปตี้ว่าแบบบ้านๆ เป๋นชาวบ้านนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็มีอะไรก็กิ๋นกั๋นไปครับ อู้เหนือพ่อง อู้ไทยพ่องเนาะ นั่นแฟนผมก็ตัดอยู่ปู๊น ตุ๊บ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 ละ อันนี้ผมเพิ่งพักเครื่องครับ เครื่องมันฮ้อน ก็ต้องพักสักกำนึ่งครับ เดี๋ยวเครื่องมันปังแล้วก็จะบ่มีเงินซื้อละ ลำไยก็บ่ได้ออกได้ผลเตี้ยครับ อันนี้ก็ลูกสาว ลูกสาวจื้อลิลลี่ เปิ้นมาเฝ้าป้อเปิ้นนี่ บ่ไปไหนเลย เนาะ พี่น้องเนาะ โอ้ ขอหื้อมีความสุขกั๋นจั๊กนัดเด้อครับ ทำมาหากิ๋นนะ เอาละครับ แค่นี้ก่อนเน้อ แล้วก็อู้กั๋นใหม่ครับ